ครับ สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกสาม ครับ วันนี้มาอัปเดตต้นทุเรียนเสียบข้าง ต้นนี้เป็นการเสียบข้างแบบนะครับ เสียบด้านข้าง มีอายุการเสียบข้างอยู่ที่ สอง เดือนครับ แตกยอดสวยงามครับ ลำต้นก็ประมาณใหญ่กว่าหัวแม่โป้งนะฮะ โคนก็ไว้รกนิดหน่อยครับ ต้นนี้เป็นการเว้นกิ่งทุเรียนพื้นบ้านไว้เพื่อรองรับ ให้มีการสังเคราะห์แสง เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็พาไปดูอีกต้นหนึ่งครับ ที่เสียบพร้อมกัน ต้นนี้มันจะไม่มี การเว้นกิ่ง ทุเรียนพื้นบ้านไว้สำหรับรองรับในการสังเคราะห์แสงโดยที่ ผมให้มัน สังเคราะห์แสงเอง ให้มันแตกใบอ่อนเอง แล้วก็ให้ใบแก่ พอใบแก่แล้วมันก็เริ่มเจริญเติบโตได้เร็วครับ ก็เสียบข้างพร้อมกับต้นเมื่อกี้ที่ถ่าย ลงก่อนหน้านี้ ยอดก็แตกสวยงามครับ ก็กิ่งก็ใหญ่กว่าหัวแม่โป้งแล้วครับ ทุเรียนพื้นบ้านอายุ ก็ประมาณปีหนึ่ง ปีกว่าๆ ซึ่งมันเป็นการเสียบข้างที่ ติดเร็วครับ อายุของการเสียบข้างต้นทุเรียนพื้นบ้าน ทุเรียนพื้นบ้านก็อายุประมาณปีกว่า เสียบโตเร็ว ต้นข้างๆนี้ก็ทุเรียนเสียบข้างเหมือนกันครับ นะครับ รอยเสียบข้าง แต่ว่าเป็นต้นเล็กๆที่ผมเสียบลองเสียบดู ซึ่งการเจริญโตมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ก็รอดูกันต่อไป ว่ามันจะโตเร็วขนาดไหน ครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับ พามาดูการเจริญเติบโตของทุเรียนเสียบข้างสองเดือนครับ ยังไงรบกวนช่วยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกับ กับผมในการทำคลิปครั้งต่อๆไปครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ